วันนี้ช่างมาซ่อมประตูเนาะ อ่า คนบ่อยู่บ้าน น้ำก็รั่วลงมา แล้วอ่า ปลวกก็ขึ้นมา สนุกสนาน กว่าจะรู้มันหลุดมันยะออกมาหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เลยถือโอกาสนายช่างเพิ่นมาซ่อมแซม เออ แล้วมันสิต่ำมันเทิงก็สิได้ปาดออก เป็นแปลวอยู่นี่แหละ ถอยหลังมามาต่ำตั้งหงายท้อง <laughs> มือนั่นล่มย่านพวกตัวเอง พี่กวาดกวาดตอนนี้เฮากลับมาเบิง ตอนที่ช่างเพิ่นได้ซ่อมเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เพราะว่า ปลวกกินเนาะเอ่อน้ำมันหยดลงมาจากข้างบนเนาะค่ะแล้วเฮาบ่ได้อยู่บ้าน ก็เลยเฮ็ดให้ปลวกกิน วงกบตัวนี้เนาะค่ะ อ่าก็จะเห็นข้างบน แต่เฮาเปลี่ยนเป็นเอาเหล็กมาใส่เนาะแล้วก็ วงกบใหม่ด้านนี้ก็ยังเหลืออยู่ค่ะ อันนี้ยังไม่ทันได้เก็บสีเนาะค่ะเนาะเพิ่นเชื่อมอย่างดีเลย เดี๋ยวยายปานจะพามาเบิ่ง อันนี้ก็คือเพิ่นก็ยึดไว้ให้เนาะค่ะย่านเด้งออกไปเนาะ ปิดปิดได้ดี ปิดดีค่ะ ปิดง่าย แล้ว เชื่อมติดกับ อ่าเหล็กตัวนี้วีโก้เนาะค่ะ อันนี้คือสีนี่เจ้าของบ้านจะเก็บเองเนาะค่ะ คือให้เพิ่นเฮ็ด ให้เฮา อันนี้ก็เรียบร้อย เพิ่นก็คิดราคา การทำงานเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเมิดมื้อเลยค่ะ อ่าสว่าสิเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ เปลี่ยนจากอ่าวงกบไม้อ่ามาใส่เหล็กแทน ใส่เวลาเป็นมื้อเลยเนาะค่ะก็เพิ่นเฮ็ดซอยกันสองคนเนาะ ในราคาแปดร้อยบาทค่ะ เจ้าของบ้านก็เข้าใจเนาะค่ะว่าโอ้ ก็สมเหมาะสมเนาะค่ะ อ่าบ่ได้แพงเลยเนาะสำหรับอ่าเฮาผู้ที่เฮ็ดเองบ่เป็น <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมคลิปของยายปานเนาะค่ะ เดี๋ยวจังใดก็พ้อกันกับยายปานในคลิปหน้า สวัสดีจ้า